สวัสดีจ้าเพื่อนๆนทุกคนกลับมาเจอกับน้องเมย์อีกแล้วจ้ามอนีน้องเมย์กับค้าเขาป้าคือเกาเนาะจ้าเจ้าใดก็ขอบคุณหลายๆสําหรับการรับชมและติดตามเนาะจ้าเจ้าใดก็ขอกําลังใจจากเพื่อนๆนเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องเมย์เนาะจ้าให้กําลังใจคนไกลบ้านเนาะจ้าแบกกล้องเขาป้ามุนีสิพาทุกคนมาเก็บนี่อย่างมูบ่จ้าผักบุ้งฝรั่งทุกคนเบื้องจ้า นี่เลยจ้ะผักบุ้งฝรั่งต้นใหญ่มากตอนนี้เต็มไปเบิดเลยอยู่ข้างหลังน้องเมย์นี่แมนเบิดเลยจ้ะหลายพวดโพมืเลน,นี่มาเบิรงนะจ๊ะว่าผักบุ้งฝรั่งนี่มันเป็นตันไงไหนนะจ๊ะเออ่ก่อนอื่นเลยน้องเมย์สิทธิ์เด็ดมันเริ่มแก่แล้วจ้ะมันเริ่มใหญ่แล้วน้องเมย์เสียวขึ้นมาให้เบิรงจากต้นสองต้นนะจ้ะนี่จ้ะนี่ต้นอ่อนของมันนะจ้ะลักษณะของมันนะจ้ะ ก็คล้ายๆผักบุ้งบ้านเฮ้าเนาะจ้ะภาษาอังกฤษเขาเอินว่า,า Japanese Nok Weed ออกใบออกม่วงๆเขียวๆจ้ะข้างใน,นก็กวงๆจ้ะคล้ายๆเป็นล้ำคล้ายๆล้ำไผ่เนาะจ้ะเขาบอกว่าเวลากินต้องลอกออกแบบนี้ลอกออกแบบนี้จะกรอบๆจ้ะข้างใน,นก็จะกวงๆแบบสี่ เบื้องไปเบื้องมากันค้ายๆนอกไม้ฝรั่งจ้ะเขาบอกว่ามันมีประโยชน์หลายนะจ้ะแต่ว่าบอแนะนําให้กินใบแล้วก็บอกวันกินตอนอท้องว่างจ้ะเพราะว่ามันอาจจะมีสารนี่ยังไปไปเฮดไห,หก็บท้องหรือว่าท้องเสียได้เพราะว่า,ารสชาติมันจะออกเปรี้ยวจากน้อยนะจ้ะเขาต้องเอาลอกออกกอนจะค่อยสิกินได้แบบนี้อวบจับเบื้องเล่ากรอบอวบดีจ้ะเขกาก็นิยมคนไทยอยู่นี่เขกาก็นิยมเอาไปเฮด แกงเทปโฮตจ้ะหรือว่าก็เอาไปแกงสมจ้ะเพราะว่ารสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆออจากน้อยนะจ้ะน้องเมย์ยังไม่เคยกินจ้ะนี่ครั้งแรกเลยจ้ะก็เลยก็เลยเห็นมันนากินจ้ะมันขึ้นเอาใหม่ฝรั่งก็เลยร้องมาเก็บเบิ้งนะจ้ะตามมาเลยจ้ะยุคข,ข้างหลังน้องเมย์นี่หลายๆจ้ะแต่เขาบอกว่า มันมีมันมีประโยชน์หลายนะจ๊ะมันมีวิตามินมีสารแร่ธาตุอี่อย่างหลายนะจ๊ะสรุปออกมาแล้วคือว่ามันบ่เป็นพิษต่อร่างกายแต่แต่ว่าอย่าไปกินตอนท้องว่างนะจ๊ะตามมาเบิ่งนะจ๊ะอยู่ข้างหลังนุ้มมิ้นหลายคักดงมันเลยจ้ะอยตื่นเต้นครั้งแรกนะจ๊ะะไปเก็บกันเบิ่งกอนจ๋ะว่ามันหลายคักขนาดใดนหลายเลยจ๋ากำลังขึ้นนี่กับเพียบเลยจ๋ะถ้าเวลามันขึ้นเต็มนี่คือเต็มตรงนี้เบิ้งเลยจ๋ะนี่ดงมันเลยจ้ะ นี่ต้นมันอันนี้ต้นมันเริ่มใหญ่แล้วนะจ่ะคือว่ามันแก่แล้วจ่ะมันจะเป็นกอเป็นกอเป็นกอนี่พวกนี้เริ่มแก่แล้วโอ้ยหลายลีลยจ่ะจะมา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 เก็บกันเลยจ่ะเอาแต่อ,อ่อ,อนๆไปเลยนะจะ่ะถังตรงนี้พี่โอ้ยจะ่อนครักนะจ่ะเบึงเบึงล้ำมันคือล้ำไม้ไผ่เลยเด้จ้ะคอสูงขนาดเลยจ้ะ ทางเขาอยู่นีน้องมีก็สิหาเอาแต่อ,นอนันอ่อน,อนๆมันนะจ๊ะเอาแต่อันอ่อนๆมันมาตรงนี้งเลยจ้ะงามคักงามแนยมนีก็สิเอาแต่อันอ่อนอนื้มเบิ่งดูจ้ะอวบๆเป็นตาแซ่บคักแซ่บแน่ ลายคักลายคักก็จะอุ้ง้อนนั่นจ้ะมันก็จะเป็นหูแเว็บซีจ้ะ บึงบึงบึง,บงมาท,นทันทีจ้ะอะไรค่ะอะไรเนี่ยนี่มันกำลังขึ้นอด้วยจ้ะนี่นกำลังจะขึ้นเขาก็จะเอาแต่โน,น่นโอนมัน ถ้าถ้ามันแก่เรากินบ่ได้เนาะค่ะเขาว่าเนาะเขากินแต่ตอนอ่อนๆมันจะ้ะอุ้ยเขาเดี๋ยวเต็มแล้วจ้ะเบื้องสะอ่อนเฮงจ้ะมันหลายคักหลายแน่หลีเด้กว่าสโอนเนะาะถังน้อยน้องเมษเต็มแล้วจ้ะเ่าท่านได้ไปเบิดหม่งอยู่ไปไปเบื้องทั้งพูนอีกจ้ะมันหลายคักหลายแนห่นห,ลห,ลนหลีได้จ้ะสิ่ร้องออกไปเฮ็ดกินเบื้องก้นเนาะจ้ะว่า ว่ารสชาติเป็นแบบใดเพราะว่าส่วนตัวน้องเมย์เองน้องเมียเพ่เคยกินเนะจ้ะเบิ่งมึงนี้ป้าเบื้องดูจ้ะแต่ว่าเขาว่านี่มันเผาแล้วเนาะมันใหญ่แล้วจ้ะคือที่บ่บดอกคุณอะม่งนี่น้องมเมย์บ่ได้เว้าเล่นเด้อจ้ะมันหลายอีหลีมาเด้อผู้ใดอยากได้ผักฟุ้งฝรั่งอ่ะมาหาน้องเมย์เด้อสิพามาเก็บคุณ่ะ ลายอิลิเบิ้งเม่นเบิร์ตนี่จ้ะมันขยายพันธุ์ยางคักเลยจ้ะมันเป็นกอเป็นกอได้เขาว่าอันหากมันนี่ยางอยู่ลึกเลยจ้ะบ,บอคขวัญเจียไปปลูกใกล้บ้านนะจ้ะมึงงมึมันกำลังขึ้นอีิบลายาดิจ้ะทีงไหนซิเก็บเบิดนี่ผู้ใดสิมาเอาเด้อผักบุ้งฝรั่งเอาไปซิมเบิงโอ้โยคักคัก าลายคักกลายแน่เขาก็เอาเลือกเอาแต่นนออน,นมันนะจ๊ะเพราะว่ามันหลายถัง,งเขาก็ติมแล้วบาดนี่โอ้ย หอดเมืองไทยเขาอหลีจะย้ำได้มาเก็บผักเก็บหมักไม่เองสินอนจะกโสนโสนคัะสวยเลือกได้เลยจ้ะเพราะว่ามันหลายคัก <c oughs> <c oughs> กำลังขึ้นเพียบเลย บันเดียบันดนี้ผู้ใดสิเอาเนาะบันนี้เอาทรงใยควงยูไทยจ้ะทรงไปควงยูไทยหลายคักไปมากฝักบุงนะ้งอ่ะหันมาทั้งนี้บันดิตะทั้งนี้ยังม่เก็บด้ยจ้ะทั้งนี้ มีั้งลายข่าวต้นอีทั้งนี้เอนน้เอามีกะลายไปไปแจกมูน้ำนะจ๊ะแ mm hmm. จกมูคนไทยน้ำกันลายค้าวพูดพูข้พูด,พด,พด นี่ตอนนี้ฟินแลนด์เป็นเวลาทุ่มกวัาแล้วได้จ้ะแต่ว่าแดดยังออกดีอยู่จ้ะยังบอยังบอ,ย,งบอยังบอมืดเลยนนนน้้อออััม ่อนแห้งไม่อยากกลับบ้านเลยเต็มเต็มถังแล้วจังใดก็ต้องได้กลับแล้วจ้บบาดนี่ลุนแล้วลุนแล้วลุนทางจังใดที่จะไ,ไปบิดละบาเอา้ามาซอยน้องมียแน่เซอยน้องมีเก็บแต่มันหลาย ออนแหงน้งนาะนีแต่งางามๆนีแต่งางามๆเดีย๋ยวสิเอาอันนี้ใหญ่มาโชว์มูกันอันนี้ความใหญ่ของมันอันต้นแบบนี้น้องมีบป่เอาแต่น้องมีตัดมาให้ทุกคนเบิ่งนซื้อแต่ว่ามันใหญ่ขัดมันเถาแล้วเนาะจะ้ะอันนี้มันก็นจะเป็ียนแบบนิ่มๆแล้วจะ้ะขางไหนคือล้ำไมไข่ขางในจะนิ่มๆแล้ว เท่าแล้วันนี้น้องมี้กลับบ้านกนเด้อบันนี้จ้ะถังเต็มแล้วถังก็เต็มแล้วก็ได้กลับบ้านตัวเก็บแค่พอถึงสามนาทีก็เต็มแล้วมือหลังจังมาเก็บอีกนะจ้ะคันมันแสบเนาะเมื่อเหนียวไว้ซัมนีก็เนาะจ้ะเออกลับไปบ้านไปทาความสะอาดแล้วก็ลอกเนาะจ้ะไปเบื้องวิธีลอกแล้วก็ซี่ตามด้วยเก่งจ้ะเจอกันอยู่บ้านจ้ะ เดี๋ยวไายไทยทยไยใหุ้ไยเบื้องรอบๆอีกจะสะอ่อนเนาะ <c oughs> ลำใหญ่มากจ้ะสูงด้วจ้ะสูงประมาณร้อยห้าสิบได้มั้งจ้ะนี่ความสูงของมันมีแต่งามๆมึงดูจ้ะไปแล้วไปบ้านแล้วจ้ะเต็มถังแล้วจ้าเอ๋กลับมาเจอกันอีกรอบจ้ะตอนนี้น้องไม่ฮอดบ้านแล้วจ้ะ เขาจะซิมันลอกผักบุ้งนะจ๊ะลอกเปลือกผักบุ้งออกเพื่อลดความเปรี้ยวลวลาเราไปต้มมันจะไม่ได้เปรี้ยวหลมันจะผสมหลายนะจ๊ะนี่จ้ะขั้นตอน,นง่ายๆก็คือลอกง่ายออออจ้ะลอกเราอ่อนๆก็กรอบจ้ะ ตามป้องมันแบบนีเกาออกไปเลยจ้ะใบมันเขากะบพรานี่ยมกินนะจะ้ะออกไปเลยน้องมีตรงไปอยู่ไหนเห็นมันอน่อนบางคนเขาก็กินนะจะ้ะอ่อ,อนหลายอ่อนหลอกเสร็จแล้วเฮากา็เอาไปแช่น้ำนี่มันสิก,กรเพราะสันจักเขาว่ามานะน้องมิไม่เคยกินนะจะ๊ะนี่จะ้ะหลอกแล้ว ออกไปเลยอ่อนอวบมากสะอ่อนสะอ่อนจิ้นหอดเมืองไทยเขานะจ๊ะ ป้องมันแบบนี้เกาออกไปหมดเลยจ้ะอ,อ่อนๆอบอมากจ้ะกรอบมากเลยจ้ะอ่าขั้นตอนต่อไปก็เขาจะมาพานะจ้ะเพราะว่ามันใหญ่นะจ้ะ มันใหญ่เขาก็จะมาพาเครื่องอกสินะจ๊ะอ้ยอ่อนครับนี่จ้ะพาหลอกข้างในมันจะขวงสิจ้ะเอากะหันเป็นชิ้นๆเอาดีคำนะจ้ะอ้ยอ่อนครับอ่อนแน่อุ้ยหักเลยจ้ะอ่อนลาย อันนี้ปรจําเป็นต้องเอาไปต้มนะจ๊ะเพราะว่ามันมีพิษจะไปล่างน้ามแล้วก็สามารถปรุงเป็นเหทดเป็นอาหารได้เลยจ้ะอู้หอนหลายจ้ะอือคือติแสบครัเน้องจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเม์เฮ็ดแล้วก็สิลงคลิปให้เบิ้งนะจ้ะแกงเทโพหรือว่าแกงสม เบิ่งจะออนไหลแล้ยิงเสียงตัดก็จะกุบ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 เลยเอาไปนอกน้ำยินแล้วก็เก็บใส่ช่องฟิตไว้เลย่าสั่นจ้ะมันสิกร,รสัน่นเขาวาอืมะจะแซ่บก็แค่ เขาหลอก,อ,อกเรามันโกบโกบจ้ะมึนงนึกจ้ะงามคักงามแน่หลอก,อ,อกเราเป็นแต่เสพเนาะ อ่านี่เบิ่งจากผลงานเอาสิเฮ็ดไว้ซ้ำานี้ก่อนนะจ๊ะมือนี้ สิร้องไปแกงเบื่องกอนต่อไปขั้นต์นเขากะสิได้เอาเก็บไว้ในช่องฟิตจ้ะไว้ถ้ากินโดนๆเนาะเวลาหนาหนาวม,มีกับสิแดเอาออกมาอุ้ยามยัจหลีกรอบพร้อมจ้ะน้ำคักน้ำแน่เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเขากะไปเบิ้องวิธีแกงกันนะจ้ะน้ำร้ายไหลเลยตามาเบิ่งแกงงเม์จ้ะ สวัสดีย้ำแรงอีกรอบจ้ะหลังจากออกจากป้าผักบุ้งมานาะจ้ะน้องเมฆก็หิวเขาแห้งจ้ะก็เลยจัดการเลยจ้ะป่าที่ได้มามือนั่นกัามะแกงสมนะจ้ะเอาแต่เนื้อป่ามาแกงสมใส่เห็ดหัวสมองแล้วก็ใส่ผักกูดจ้ะที่เขาหามาได้แต่ยุยุคโควิดต้องประหยัดจ้ะอันนี้คือผักกูดนะจ้เราเรากับผักบุ้งจ้ะ อันนี้คือผักบุ้งผักกูดเห็ดหัวสมองนี่จะผักบุ้งรสชาติมันผักบุ้งฝรั่งรสชาติมันซีออกเปรี้ยวๆนะจ๊ะมันเหมาะกับแกงส้มพอดีเลยจ้ะเขาอีกซื้อนงอึงเขาชื่อเน้นว่าผักบุ้งเปรี้ยวจ้ะเพราะว่าเอามาแกงใส่เป็นเห็ดเป็นแกงส้มพอดีเลยจ้ะนสีออกรสเปรี้ยวๆจังน่อยเขากันพอดีเลยจ้ะ ผักกูดเนาะผักกูด้าเกรอบเห็ดหัวสมองแล้วก็นเนื้อปลาที่ได้เมื่อนั้นน้องเมก็เอามาต้มแล้วก็เอาแต่เนื้อมันกะเพราะว่าปลาชนิดนั้นเนอกจากมันมีแต่ก้างหลายแล้วเขาก็เอามาเอาเอาก้างออกแล้วก็เหลือแต่เนื้อมันจับเพียงจะ้ะ ไข่เจียวแต่ว่าบ่เป็นแพนเนาจะเฮ็ดแพนใ่หลายแตกกระจายมามามากินเข่าจ้ะเข่าไล่บุรี่เฮาอ,อแสบแฮงแต่แกงส้มเ,เขากันเขากันค่ะผักบุ้งผักบุ้งผักบุ้งทางแสบค่ะก๊อกกอก แต่ว่าผักบุ้งอันนี้เขาบอแนะนําให้กินตอนท้องว่างนะจ๊ะเพราะว่ามันรสชาติมันเปรี้ยวมันอาซิไปเฮ็ดให้เจ็บท้องหรือว่าท้องเสียได้ก็คล้ายๆกับคงจะเป็นคือจังผลไมเ้เปรี้ยวนะจ๊ะไปกินแล้วมันอาจจะมีกรดมีสานอย่างไปเฮ็ดให้เขาเจ็บท้องแต่ว่ามันบ่มีผิดจ้ะมีประโยชน์เพอมแซฟฟี่ลีจ้ะเข้ากันไรกับอืถอ,อดใคร จั่งสันคลิปนี้น้องเมย์ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะขอบคุณหลายๆจ้ะที่รับชมคลิปน้องเมย์และเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะจ๊ะแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องเมย์ต่อไปในน้าจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้น้ำนะจ๊ะเพราะว่าถ้าน้องเมย์มีคลิปใหม่ๆแล้วมันจะได้เด้งขึ้นมา,าจะได้ประพาดวิดีโอของน้องเมย์นะจ๊ะคลิปหน้าน้องเมย์สิพาไปเก็บอีหยังติดตามรับชมจ้ะเจอกันจ้ะบ๊ายบาย